อ่ะสวัสดีทุกคนมื้อนี้ก็ซ่องบ่าวลาวบ้านบกซึ่งว่ามื้อนี้แม่นเฮาอ่านพร้อมขับรถไปอัน นาดงสีโคดนอนเนาะไปกับเด็กๆเนาะหนึ่งบ่าวดุกนี่ ขับรถนี่เออดุกอะดุก อันนี้บ่าวพิมพ์นี่เออหมู่บ่าวดุกอันนี้นะ เออ บ่าวพิมพ์ในห้องมหนึ่งบ่าวดุกในห้องปห้าห่างหมู่เดียวกัน <laughs> บ่พี่บ่าวดุกคนคนบอกกินนี่คนขี้โม้ได้ขี้โม้ว่าคนได้ไปเช็คนักเรียนเก่งขันเมืองคนว่าได้ เออ เซ็งแล เซ็งละเซ็งละเฮาบ่ติด <laughs> เขาเลยบ่เอาบ่ช้ำบ่พิมพ์กับขี้โม้คือกันบ่ได้เซ็ง เซ็งขึ้นห้องบ่พิมพ์ว่า แม่นว่าเซ็งขึ้นห้องบ่ เนาะพุ่นเฮาก็สองสอบนี่พอเอาไปนี่ หายจากกระสอบพุ่นนี่มาจากไสก็คือพุ่นที่เฮาอันเฮ็ดพุ่นมักแบบบอกกับกองมือนั่นแหละเนาะพี่น้อง ซึ่งตอนนี้เฮาก็ใกล้สิฮอดแล้วเนาะนาดงนี่ มันนี่บอนนี้แล้วก็บอนบันเข้าเฮานี่แหละเนาะพี่น้องอันนี้นะ <coughs> วันเราเคยปั่นเข่าเนาะตอน นี้ปบน้ำเนาะฝนตกนะ เราจะไปเบิ่งโกโก้โกกล้วยเนาะที่ว่าบ่ได้รดน้ำ สามสี่ อาทิตย์มันเป็นอะไรเนาะ มันจะยังชื่นยังมื่นคือเก่าบ่ก็เมื่อคืนนี่ฝนตกใส่หน่อยหนึงเนาะ น้อยก็น้อยอลีเนาะ ตอนนี้กำลังพ้นผ้าพ้นครึ้มอยู่ด้วยนี่เนาะ ส่วนน้ำพ่นก็กำลังท่วมดำนาแซงเนาะอยู่ทั้งพูดแม่ก็ดำนาแซงเลยเนาะ ปอดุกใช้เลขหนึ่งครับลงเลยเด้อ ใช้เลขหนึ่งเด้อ
บ่ได้เนาะ
เออใช้เลขหนึ่งใช้เลขหนึ่งเกียร์ต่ำๆใช้เลขหนึ่ง
บ่ได้มาครับมาครับมาครับ
ฮะ
มาครับบ่ได้
บ่ได้ <laughs> เป็นหยัง
บ่ได้
อ่าสิเข้าไปเบิ่งจับเด้อ อ่าเปลี่ยนตากล้องก่อน นี่คอยลงหัก มันบ่ได้เบรก เอามาพิบไปกันไขประตูไว้บัดนี้นะ
ดูกับก็เนาะ
เออ โอเคแล้วทุกคนตอนนี้ก็เป็นเฮามา ฮอด สวนเลยเนาะ ซึ่งถ้าที่เห็นเนาะไฟทั้งหมดนี่บ่น่าจะรอดปานใดเด้อ <laughs> เนาะเหี่ยวแห้งบ่แล้ว บ่คือกิมชุงเนาะกิมชุงมันทนแรง เฮาก็เฮาปลูกแต่ดนเลยเนาะนี่ตัวนี้ก็ ก็เขียวๆเนาะคือสิบ่ตายแต่ตัวนี้เขียวเนาะแต่ว่าใบมัน จะออกกรอบๆแดดหน่อยหนึ่งเนาะมันแดดแห้งอะไร ส่วนก็กล้วยก็ธรรมดานี่คือตัวนี้ก็ กิมซุงเนาะนี่แตกหน่อขึ้นแล้วเนาะ ถือว่า ช่วงข่าวข้าวได้ดีเนาะตัวนี้เนาะรอด อันนี้กิมซุงกับช้างมนเนาะนี่ช้างมนอันนี้ จักสิเป็นอะไรเนาะช้างมนตัวนี้เนาะ
กินมากระทัน
บ่ไปใช้ได้บ่ไปใช้ได้จะได้เมื่อได้เมื่อป้าได้ เนาะช้างกิมซุงเนาะตัวนี้เนาะมาปลูกแต่ข้าวแต่เดือนหกยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำพุ่นเนาะเห็ดหัวเห็ดฮาวแต่ตอนนั้นพุ่นเนาะ กกล้วยก็คือมีแมงไม้เนาะมากัดเนาะ หากขยาเนาะเป็นพี่เลี้ยงกกล้วยส่วนมื้อนี้ก็จะเอาพุ่นมาใส่เนาะใส่เบิดเลยเนาะโอเคทุกคนตอนนี้ก็โยกพุ่นลงมาจากรถเนาะพุ่นเท่ากับเป็นพุ่นมักเนาะมันทั้งเน่าแน่บ่เน่าแน่เนาะ เพราะว่าเอามาใส่ก่อน มัน สิถมดินเนาะในหันเนาะมันเลยต้องได้จำเป็นต้องได้ขุดง่ายออกแล้วเลยเอามาใส่ซะว่า เขาก็จะใส่ก็กล้วยแหละก็ใส่ ไผ่กิมชุ้งอยู่เลยเนาะ มานี่บัดนี้ตากล้อง โอ้ยทงยางปลูกอันนี้ เนาะเอาใส่ในนี่เนาะ มาวันนี้กระสอบที่ชองมาวันนี้ อ่า It's อึ๊บ พี่มากวาดให้มันทั่วไว้วันนี้เอาช้อนมากวาดให้มันทั่วไว้ เนาะมีทั้งเพื่องตัวที่มันเน่าเนาะตัวที่มันอยู่ทางกลางนี่เนาะ
อืม
มันก็เริ่มเน่าตัวนี้มันก็ยังบ่เน่าเนาะมันอยู่ขอบ แล้วก็ย้ายใส่เนาะใส่ทั้งกกล้วยแล้วก็ใส่ทั้งกอไผ่เนาะ ให้มันงาม มาทางพี่มันนี่
เนาะพี่น้องตอนนี้ก็พ้นพ้นหยิบแล้วเนาะ
<laughs> อันนี้บ่ดุก อืมว่าตัวสุดท้ายใส่ตัวนี้เนาะมันงามๆมันคือบ่งามตัวนี้ เอาแค่นั้นทุกคนตอนนี้ก็แม่นเฮาใส่ แล้วเลยเนาะเนาะ ตัวนี้เนาะใส่เนาะ ใส่ขี้งัวเนาะ ถือว่าเสร็จสิ้นเลยเนาะสำหรับการใส่ปุ๋ยอยู่นา ดงเฮานี่เนาะแล้วก็วันนี้เฮาก็สิเริ่ม ลงมือไปปลูกตัวที่ว่าเฮาขุดหนองสระอยู่ หน้าเพิ่นเฮาอีเฮาก็สิหว่านข้าวเนาะหว่านข้าวแล้วก็ ปลูกโคสิไข่เนาะแล้วก็ <laughs> คือสิบ่มีเลยเนาะหญ้าแฝกเนาะ สิหว่านข้าวปลูกโคสิไข่ แล้วก็ปลูกต้นไม้ยืนต้นเนาะแล้วก็ต้นไม้กินหมากเนาะคือกกพร้าวกกม่วงเนาะ กกบักนาวต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปครั้งต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้บายบ๊ายบายบ๊ายบาย